สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับลาวพัฒนานะครับในงวดวันศุกร์ที่ 19 มกราคมนะครับ เอาก่อนจะไปดู ชุดสรุปนะครับย้อนมาดู สูตรที่เข้าในงวดก่อนกันนิดนึงนะครับในงวดที่ผ่านมาก็มีสูตรเข้า หลายสูตรเหมือนกันในสูตรวิ่งล่างนะครับ ในงวดก่อนนะครับ2ตัวล่างนะครับมันออก 41 นะครับ สูตรนี้ เข้าที่เลข1นะครับ วิธีการคำนวณนี้ใช้ 10 บนบวก 10 ล่างบวก 7 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับเอามาดู งวดใหม่นะครับผลรางวัลในงวดที่ผ่านมามันออก1 182นะครับแล้ว2ตัวล่างมันออก41ใช้หลัก10บนนะครับบวกหลัก10ล่างดังนั้นจะได้8บวก4แล้วบวกเลข7คงที่เท่ากับ8บวก4ได้12นะครับ12บวก7ได้19ได้9ได้0ได้1นะ ได้901เป็นเลขเด่นนะครับ เดี๋ยวผมจดสถิติไว้นิดหนึ่งนะครับวิ่งล่าง มี9มี0มี1นี่คือสูตรเก่านะครับ เอามาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ ได้901นะครับก็ ออก41เข้าที่เลข1เหมือนกัน วิธีการคำนวณสูตรนี้ใช้หน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับบวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1ตัวเลขงวดใหม่นะครับ1 1 8 2 4 1เอา10เอาหน่วยบนบวก10ล่างหน่วยล่างนะครับได้2บวก4บวก1แล้ว บวกเลข1คงที่เท่ากับ2บวก4ได้6 6บวก1ได้7นะครับ7บวก1ได้8 8 9 0สูตรนี้ได้890นะครับ ตัวเลขก็เกือบเหมือนกันนะครับมี9กับ0ตรงกันนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ เข้าที่เลข4 4 1นะครับตัวเลขงวดใหม่นะครับ1 1 8 2 4 1ตั้ง สูตรนี้หลักร้อยบน2ครั้งแล้วก็บวกหน่วยบนนะครับดังนั้น1บวกกัน2ครั้งได้2บวกหน่วยบนเลข2แล้ว บวกเลข3คงที่เท่ากับ2บวก2ได้4นะครับ4เนี่ยบวก3ได้7 7 8 9ฝั่งนี้จะเป็น8 90ตัวเด่นก็อาจจะอยู่ที่7 789นะครับสูตรที่ยังไม่หลุดนะฝั่งนี้หลุดไป1งวดแต่ก็กลับมาเข้าใหม่นะก็อาจจะ เด่นตรงกลางคือ89นะครับ ดังนั้นผมจะยกสูตรตัวนี้นะครับคือ789เป็นตัวเด่น789นะครับ สูตรก็จะมีอยู่แค่3สูตรที่เข้านะสูตรนี้หลุดนะครับ41ไม่เข้า ส่วนสูตรวิ่งบนนะก็ หลุดหมดนะ สูตรวิ่งบนนี่ก็ไม่เข้านะครับ สูตรที่ลงให้ก็หลุดหมดครับ1 182นะครับ182ตรงนี้ก็ไม่มีนะ34งวดก่อนก็ไม่เข้านะครับ182ดังนั้นวันนี้ก็จะลงสูตรใหม่ให้นะครับ สูตรวิ่งบนแล้วก็จะมีสูตรวิ่งล่างสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ เอามาดูชุดสรุปกันก่อนนะครับชุดสรุป วันนี้แหละนะครับ2ตัวบน ผม ให้วิ่ง3 4นะครับฟัน3จะมี36 37 38นะครับอาจจะมี9303ที่ผมแทรกเข้ามานะครับมี46 47 48แล้วก็94 04ผมเน้นที่36 37นะครับ46 47ถ้าถามว่าชอบตัวไหนครับผมชอบอยู่ประมาณ37นะผมชอบอยู่ประมาณ37ในชุด3ตัวมี936 937นะครับ946 947แล้วก็036 037 046 047ก็เน้นที่936 937 036 037นะครับ เอาชอบตัวเดียวก็ ชอบ937นะครับ ในชุด2ตัวล่างนะครับก็ให้ตามสูตร901นะให้วิ่ง90ฟัน9นะครับ เพราะว่าเลข9นะมันมีเยอะที่สุดนะครับเห็นไหมครับเลข9เลข9นะครับมีอยู่3สูตรเลยทีเดียวนะครับดังนั้นผมยกให้เลข9เป็นเลขเด่นนะครับ ก็จะมีนะครับ09 00 01นะครับ19 10 11 29 20 21ผมเน้นอยู่ที่29กับ20นะครับ ก็อาจจะมี19 10เป็นตัวรองนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็อาจจะงงเนาะเอาเลข2มาจากไหนนะครับ2นี่จะเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะลงให้ในวันนี้นะครับ คือ890 901เนี่ยที่จริงเอาสูตรไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ901กับ890นี่คาดว่ามันน่าจะมานะ2สูตรนี้ ส่วนสูตร012ที่ผมเอามาจับคู่กับ901เนี่ยผมจะลงให้วันนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ ส่วนยืนยันนอนยันนะวันนี้ผมฟันที่3ในหลัก10บนนะครับ ก็ถ้าเอาชุดเดียวเลยผมชอบเลข 37 นะครับชอบเลข 37 คาดว่าจะอยู่ประมาณ 36 หรือ 37 นะครับแต่ผมให้ 37 แล้วกันเป็นเลขเด่นนะครับ อาจจะมี 3993 ที่ผมอาจจะกลับไว้นะครับเพราะมันจะเกี่ยวโยงกับสูตรวิ่งบนที่จะลงให้ใหม่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรกันก่อนนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะครับว่าทำไมผมมาจับ 9303 เพิ่มเข้ามานะครับ มาดูสูตรใหม่กันก่อนนะครับสูตรใหม่เอาสูตรวิ่งบนก่อนแล้วกันนะครับ สูตรวิ่งบนลาวพัฒนานะครับสูตรใหม่ ใช้หลักร้อยบนบวก8คงที่นะหลักร้อยบนนี้เลข6นะครับ6บวก8ได้14นะก็ได้4ได้5นะครับ เพราะว่ามันบวกเพิ่มทีละ1นะครับก็งวดถัดมามันออก8 4 5เข้า4กับ5 2ตัว งวดถัดมาได้6กับ7ออก6 6 5 3เข้าเลข6งวดต่อมาได้4กับ5ออก9 905เข้าเลข5งวดต่อมาได้7กับ8ออก7 7 5 3เข้าเลข7งวดต่อมาได้5กับ6ออก0 0 6 0เข้าเลข6แล้วงวดล่าสุดได้8ได้9ออก1 1 8 2เข้าเลข8สูตรนี้เข้ามา6งวดนะครับ6งวดก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ตัวเลขงวดใหม่นี่เอาหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนนี้เลข8เลข1นะครับ1มาบวก8คงที่ เท่ากับ1บวก8ก็ได้9ได้9ก็ได้0นะครับ9กับ0เนี่ยนะครับมันเป็นตัวเด่น ใช่ไหมครับ ผมจะวางไว้ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับนี่9กับ0จะอยู่ในหลักร้อยแต่ผมก็เผื่อไว้ในหลัก10ด้วยนะครับก็จะมี9นะครับ0เนี่ยอยู่ในนี้นะครับผมก็มาจับกับ3กับ4ดักทางเอาไว้นะครับเผื่อ6 7ไม่มามันอาจจะเป็น9303 9404แต่ผมชอบ36 37มากกว่านะอันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับดังนั้นสูตรแรกในสูตรวิ่งบนจะมี90นะครับ นี่นะครับ90เอามาดูสูตรที่2นะครับวันนี้ผมเลือกมาอยู่ประมาณ 3-4 สูตรนะครับ สูตรนี้ก็บวกง่ายเหมือนกันนะครับบวกหลักเดียวนะครับเอาหลักหน่วยบน นี่นะครับ6เนี่ย บวก7คงที่ได้13ได้3นะบวก1ก็ได้4นะครับ ผลรางวัลออก8 4 5เข้าเลข4ก็ถูกงวดถัดมาได้2กับ3ออก6 6 5 3นะครับ งวดต่อมาได้0 1ออก9 905เข้าเลข0แล้วก็งวดต่อมาคำนวณได้2กับ3ออก7 753นะครับเข้าเลข3งวดต่อมาได้01ออก0 060งวดล่าสุดคำนวณได้7กับ8ออก1ออก182เข้าเลข8และแนวทางในวันนี้สูตรใช้หน่วยบนนี่เอาตัวเดียวเนี่ยบวกนะครับ2บวกเลข7เท่ากับ2บวก7ก็ได้9ได้9ได้0ได้9ได้0ตัวเดิมอีกนะครับ90นี่มีอยู่ทั้งหมด2สูตรนะครับไม่รู้จะมาหลักไหนนะครับผมก็เลยต้องมาดักไว้ทั้งหลักร้อยนะครับหลักร้อยที่ผมก็ชอบนะเลข9เลข0เพราะว่าสูตรวิ่งล่างเราจะมี901อยู่นะครับแล้วก็ผมจะดักหลัก10ไว้ด้วยนะครับเผื่อมันอาจจะออกหลัก10หลักหน่วยด้วยนะครับเอามาดูสูตรที่3นะครับสูตรที่3สูตรนี้ก็บวกหลักเดียวนะครับเอาหลัก10ล่างบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1หลัก10ล่างนี่เลข3เห็นไหมครับ3มาบวก3คงที่ได้6 6กับ7บวก1เหมือนกันได้5 5 6 3เข้าเลข6งวดต่อมาได้01ออก9 905นะครับแต่ละสูตรสถิติเข้ามาก็ไม่เท่ากันนะบางงวดก็อาจจะ6งวด7งวดบางงวดก็4 5งวดนะครับสูตรนี้ได้3 4ได้7 7 5 3เข้าเลข3เอางวดต่อมาได้90ออก0 060เข้าเลข0งวดล่าสุดได้1กับ2ออก1 182เข้า1เข้า2นะครับงวดล่าสุดเข้าทั้ง2ตัวเอามาดูแนวทางในวันนี้สูตรมันก็คำนวณง่ายนะเอาหลัก10ล่างเนี่ยเลข4 4มาบวก3นะครับ4บวก3คงที่เท่าได้เท่ากับ7 7 8นะครับ78มันก็จะเพิ่มเข้ามานะครับตัวเลขก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับดังนั้น78ก็จะเห็นได้ว่ามันมีอยู่ในจุดสรุปนะครับมี37 38นะครับ47 48นะครับก็อยู่ในนี้แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับเอามาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรวิ่งบนนะอีกสูตรหนึ่งสูตรสุดท้ายสูตรนี้ใช้100บนบวก10บนนะบวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1นะครับสูตรนี้ก็เอาหลักร้อยบวกหลัก10นะครับนี่ได้8บวก4บวก4คงที่นะครับได้ผลลัพธ์16 6แล้วก็บวก1เหมือนกันนะ6กับ7แล้วออก6 6 5 3เข้าเลข6งวดต่อมาได้5 6ออก9 905เข้าเลข5งวดต่อมา3 4ออก7 7 5 3เข้าเลข3งวดต่อมานะครับได้6กับ7ออก0 0 6 0นะครับเข้าเลข6แล้วงวดล่าสุดคำนวณได้01ออก1 182 เข้าเลข 1 ในหลักร้อย สูตรนี้ก็สถิติ 5 งวดนะครับเอามาดูแนวทางในวันนี้ สูตรนี้ใช้ร้อยบนบวก 10 บนนะครับ ได้ 1 บวก 8 แล้วบวก 4 นะครับบวก 4 คงที่ เท่ากับ 1 บวก 8 ได้ 9 9 บวก 4 ได้ 13 3 4 นะครับนี่ 3 4นะครับก็คือตัววิ่งในวันนี้เองนะครับก็มี 3 3 4 ก็คือตัววิ่งบนในชุดสรุปนะครับนี่วันนี้ผมใช้สูตรนี้เป็นตัวเด่นนะ3 4 แต่ผมฟัน 3 นะไม่รู้จะฟันถูกไหมก็ คาดว่าน่าจะมีตัวหนึ่งนะไม่ 3 ก็ 4 แหละวันนี้นะครับแต่ผมชอบเลข 3 มากกว่าเลข 4 นะครับ ใครชอบเลข 4 ก็ว่ากันไปนะครับ หรือใครจะเอาเลข 3 ตามผมก็ได้นะครับ ตอนนี้มันสูตรมันก็จะมีเยอะขึ้นนะครับมี 4 สูตรแล้วนะแต่ยังไม่จบนะครับมีสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรวิ่งบนสูตรสุดท้ายนะผมเลือกมาทั้งหมด 5 สูตรเลยนะครับวันนี้ ใช้หน่วยบนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างนะครับบวก 9 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก 1งวดแรกนี่นะครับหน่วยบน 10 ล่างหน่วยล่างเอาเรียงนี่เลยนะครับ งวดแรกได้ 24 4 5 นะครับ แล้วออก 8 4 5 นะครับเข้า 4 เข้า 5 นะครับงวดต่อมาได้ 5 กับ 6 ออก 6 6 5 3 เข้า 5 เข้า 6 นะครับก็ถูก งวดต่อมาได้ 5 ได้ 6 ได้ 9 9 0 5 เข้าเลข 5 งวดต่อมาได้ 3 ได้ 4 ออก 7 7 5 3 เข้าเลข 3 แล้วก็งวดต่อมาได้ 5 ได้ 6 ออก 0 6 0 เข้าเลข 6เอางวดล่าสุดคำนวณได้ 7 กับ 8 ออก 1 1 8 2 เข้าเลข 8 นะครับสถิติก็ 6 งวดนะสูตรนี้ก็ถือว่าน่าตามนะครับเอาแนวทางงวดใหม่ในวันนี้ก็ใช้หน่วยบนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ เอา 2 บวก 4 บวก 1 แล้ว บวกเลข 9 คงที่เท่ากับ2บวก4ได้6นะครับ6บวก1ได้ 7 7บวก9ได้16ได้ 6ได้ 7นี่นะครับ6กับ7ก็จะเป็นตัวเด่น ที่ผมเน้นเอาไว้นะครับ6กับ7นะครับก็มี36 37 46 47นะครับแต่ผมไปเน้น37นะครับตัวเดียวที่ผมชอบนะครับแต่อาจจะต้องติดเอาไว้นะครับทั้ง36 46 47เพราะว่ามันมีหมดนะครับ ยังไม่รู้ตัวไหนจะมานะครับดังนั้น ก็จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาก็คือ67ตัวเลขใน3ตัววันนี้คาดว่า จะอยู่ในนี้แต่ไม่รู้ว่าใครจะเรียงตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยถูกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมคาดว่าจะอยู่หลักร้อยนะครับ ร้อยเนี่ยก็อาจจะบวก10 คือถ้าไม่ออก100ก็ออก10นะครับ78นี่ ก็น่าจะอยู่ ไม่10ก็หน่วยนะครับ10บวกหน่วยนะครับ34นี่ก็10บวกหน่วยเหมือนกันนะครับ10บวกหน่วย67นี่ก็67นี่ก็อาจจะมีอยู่10ก็หน่วยเหมือนกันนะครับมันก็ยากนะมันมีโอกาส ออกได้ทุกตัวนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะเรียก สูตรไหนนะครับ มันตัวเลขถ้าจับกันนะครับถ้าเน้นเลข3เนี่ยมันก็จะมี นี่นะครับ36นี่นะครับ37 46 4 47นะครับ ถ้าเอา9มาจับนะครับมันก็จะมี9 93นะครับ03 94ก็คือ04ที่อยู่ในชุดสรุปเลยนะครับ แต่เลข8เนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมก็เลยไม่เน้นนะครับ หรือถ้าใครจะจับเป็น9707 9606ได้หมดนะครับ นี่ใครจะเอา9มาจับก็7ก็ได้นะครับ97 96 06 07ได้หมดแล้วแต่ว่าใครชอบเนี่ยแบบไหนนะครับคราวนี้มาดูสูตรวิ่งล่างสูตรใหม่นะครับที่ผม นำมาฝากนะครับ วิ่งล่างสูตรใหม่ลาวพัฒนานะครับ เอา10ล่างบวกหน่วยล่างบวก5คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1นะ10ล่างบวกหน่วยล่างดังนั้น3บวก8บวก5ได้16 6 7 8แล้วขยับมาเป็น step ที่2นะครับตรงนี้มันก็จะบวก6เพราะว่าฝั่งนี้บวก5นะครับ ก็จะได้6 7 8 7 8 9แล้วมันออก7 6เข้า6เข้า7ฝั่งนี้เข้าเลข7งวดต่อมาก็8 9 0 9 0 1ออก09เข้า9เข้า0เข้าทั้ง2ตัวนะครับนี่ งวดต่อมาได้4 5 6 5 6 7ออก6 7เข้า6ฝั่งนี้เข้าทั้ง6เข้าทั้ง7นะครับ งวดต่อมา8 9 0 9 0 1ออก8 0เข้า8เข้า0เข้า0นะครับแล้วงวดล่าสุดนี้ก็3 4 5 4 5 6แล้วมันมาออก4 1เข้าเลข4นะครับ แนวทางในวันนี้นี่10ล่างบวกหน่วยล่างนี่สูตรก็บวกกันง่ายๆนะ4บวก1แล้ว บวกเลข5คงที่เท่ากับ4บวก1ได้5 5บวก5ได้10 0 1 2ฝั่งนี้จะเป็น1 2 3ดังนั้นตัวเด่นคาดว่าจะอยู่ที่2ตัวตรงกลางนะครับ หรืออาจจะอยู่ข้างหน้า ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะข้างหน้านี่ก็มีออกไหมครับ8เห็นไหมครับ80นี่มันออกข้างหลังนะครับอันนี้ก็6นะครับ ถ้าอาจจะอยู่ใน0 1 2เนี่ย0 1 2ก็คือตัวเด่นในชุดสรุปเห็นไหมครับ0นะครับ1 2ที่ผมเอามาจับกับ901ดังนั้นวันนี้ผมเน้นไปที่ ถ้าชอบตัวเดียวก็ชอบ29นะครับ วันนี้ชอบ29ลอง20นะครับลอง20หรืออาจจะเป็น19 10ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับแต่ผมว่า ผมชอบ29ลอง20นะครับ สูตรก็ลงให้ไปหมดแล้วนะครับที่เหลือท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับยืนยันนอนยันนะครับที่เลข3นะครับในหลัก10บนนะครับผมชอบที่37นะครับผมชอบ37อาจจะลอง36นะครับ39นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบตัวไหนนะลองนะครับอันนี้ผมเน้นนะครับ เน้น ลอง39นะครับ หรือ3003นะครับได้หมดนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกรางวัลนะครับ คำเตือนนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายสูตรมันมีหลายสูตรยังไม่รู้สูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะครับมันก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะครับว่าใครจะเอาไปจับกันแบบไหนนะครับ สูตรที่ผมลงให้หมดแล้วท่านผู้ชมก็ลองเอาไป จับกันเองก็ได้ถ้าไม่ชอบตัวเลขที่ผมสรุปนะครับนี่มัน ก็มีอยู่หลายสูตรเนาะบนมี5สูตรล่างก็มี วิ่งล่างก็มี0 1 2แล้วก็0 1 2 1 2 3นะครับ ชน1 2นะครับชนที่1กับ2ในวิ่งล่างนะครับผมชอบเลขเดียวก็คือ29นะครับลอง นะครับนี่คือฟันไว้ที่29นะครับ ลอง20นะครับ อาจจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะวันนี้นะครับ ลาวพัฒนานะครับ ข้อมูลก็ลงให้ครบ หมดแล้วที่เหลือท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูก่อนค่อยไปตัดสินใจว่าจะตามที่ผมสรุปหรือเปล่านะครับ3วันนี้ผมเอาจากสูตรนี้นะครับเนี่ย3 4คือมันน่าจะมีนะ3 4แล้วก็6 7เนี่ย6 7 8เนี่ยนะมันน่าจะเป็นตัวแปรแล้วก็มี90ไม่น่าจะหลุดจากนี้นะครับไม่น่าจะหลุดจากนี้แหละอยู่ที่ว่าจะเรียงตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยถูกหรือเปล่านะครับ ใครจะเรียงถูกนะวันนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่ามีแน่นอน90 6 7 3 4 7 8เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาก็พอแค่นี้นะครับที่เหลือเอาไปรอลุ้นผลที่ออกในคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกัน ว่า สิ่งที่ผมสรุปไว้มันจะถูกไหมในงวดนี้นะครับก็มีถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ